ก็มีการเปิด 7-Eleven ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยค่ะ 3,314 แห่งให้ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนกันได้ วันนี้วันแรกนะคะ เปิดให้จับจองลงทะเบียนกันช่วงเที่ยงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นต้นไป จะเปิดแต่เช้าเลยนะคะ 8 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นสามารถไปลงชื่อกันได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่รู้ต้องรีบไปในวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ถึง 59 ปีนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนจองคิว นัดวันเวลาแล้วก็สถานที่ฉีดวัคซีนได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับซึ่งทางผู้บริหารของทางเซเว่นอีเลฟเว่นยืนยันนะครับว่าการเปิดให้มีการจองฉีดวัคซีนที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนั้นจะไม่กระทบกับการให้บริการลูกค้าภายในร้านด้วยไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษครับ
ค่ะ
ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นได้เตรียมพร้อมทั้งพนักงานที่จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือตลอดจนอุปกรณ์ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั้ง 3,314 สาขาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนทันที ที่ระบบเปิดให้สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 12 นาฬิกาแล้ว ส่วนในวันต่อๆไปจะเริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 18 นาฬิกา ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะสามารถดูแลผู้มาลงทะเบียนได้อย่างทั่วถึง และไม่กระทบต่อการให้บริการลูกค้าที่ร้าน การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของกรุงเทพมหานครและหอการค้าไทย ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายขยายช่องทางกระจายวัคซีน เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ๆให้คนไทย เปิดรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ในโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ผ่านเว็บไซต์ www.thairuamjai.com เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพที่มีอายุ 18-59 ปี และไม่อยู่ในกลุ่ม 7 โรคเสี่ยง ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นอกโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง
ก็จากพวกสื่อออนไลน์อะค่ะ เราเป็นคนเล่นสื่อออนไลน์แล้วพวก Facebook Instagram พอดีเราเห็นว่า วันนี้มีเปิดหลากหลายช่องทางอะค่ะ ก็อยากฉีดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าส่วนตัวคือต้องออกมาทำงานทุกวัน แล้วที่บ้านก็คุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ก็อยากให้ตัวเองได้รับวัคซีน แล้วก็คนที่บ้านทุกคนได้รับวัคซีนเร็วที่สุดเหมือนกันค่ะสำหรับท่านที่สนใจอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องการลงทะเบียนออนไลน์แอปพลิเคชันมีปัญหาก็เซเว่นก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกนะคะสำหรับคนที่ต้องการมีความประสงค์แบบอยากรับวัคซีนนะคะมีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือได้ค่ะ ก็เป็นไปได้ด้วยความแบบราบรื่นดีไม่ได้พบปัญหาอะไรค่ะ
บริษัท CPALL จำกัดมหาชนผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery พร้อมเคียงข้างคนไทยเป็นส่วนหนึ่งในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมตามค่านิยม 3 ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ต้องสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาเป็นอันดับแรก ตามด้วยประโยชน์ของประชาชน และจึงคำนึงถึงผลประโยชน์องค์กรท้ายสุด ด้วยการเตรียมพร้อมร้าน 7-Eleven 3,314 สาขาทั่วกรุงเทพมหานคร เป็นจุดบริการให้ความสะดวกในการรับลงทะเบียนตามโครงการดังกล่าวให้ประชาชนคนไทยในพื้นที่กทม.ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะเปิดช่องทางให้ประชาชนสามารถจองคิวฉีดวัคซีนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเฉพาะในคนกรุงเทพนะครับนอกเหนือจากการเข้าไปจองคิวนัดรับฉีดวัคซีนแล้วนะครับในตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นต่างๆแล้วยังมีอีก2ช่องทางหลักๆที่วันนี้สามารถลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์ไทยร่วมใจ .com ก็มีหลายคนเข้าไปลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในกรุงเทพจะเริ่มต้นฉีดในวันที่ 7 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปใน 25 จุดนอกโรงพยาบาลครับ
มีหลายเสียงชื่นชมนะคะสำหรับการเข้าไปลงทะเบียนในวันนี้ค่ะเพราะว่าทั้งเว็บไซต์ทั้งในแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ถูกออกแบบมาให้ลงทะเบียนได้ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ระบบก็สามารถรองรับได้นะคะแต่ว่าสำหรับบางคนก็บอกว่าเกิดปัญหาเล็กน้อยค่ะคือตอนที่เข้าไปลงทะเบียนเนี่ยก็ไปจับจองในสถานที่การฉีดวัคซีนอีกจุดหนึ่งนะคะแต่พอให้ทำการยืนยันเนี่ยกลายเป็นว่าจะต้องไปฉีดวัคซีนอีกจุดหนึ่งแทนนี่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้นะคะเดี๋ยวติดตามรายงานจากทีมข่าวเฉพาะกิจกันค่ะ
ครับ